ชนแล้ว
เทสตูเซอร์สวัสดี FC TNT Farming เกมเจอกันอีกแล้วนะคะ
เกี่ยวไปใหญ่เลยวะเอ้า อืมเกี่ยวแบบ วิ่งใหญ่ไปเลย
อุ้ย โอ้โห เขาวิ่งยังไวทุกคน แต่ส่วนเราอ่ะ คือ มันวิ่งช้าทุกคน เอ้ย อูผ่านหน้าก็ใหญ่นะ โอ้โห ไวด้วยทุกคน ไวนะ ผ่านหน้านี่เขาขึ้นลงไวมาก
โอ้ ทางลงสูงมาก
เนี่ยชอบแบบของตัวเกมคือเขาจะดีมากเลยนะ เสียงยังเอา <laughs> ใช่ครับ ของตัวเกมเนี่ยคือเขาจะมีเสียงแบบเวลาบันไดลงถึงพื้นนะ ก็จะเสียงดังก้งกังก้งกัง
KB Garage KB Gamer สวัสดีวันลอยกระทง
โอ้แฟนสูบนะมึงว่างั้นน่ะ สวัสดีวันลอยกระทงครับ
อุ้ย
เออ เอารถไถดิฟทุกคน
มันน่าจะหนักเกินไปหรือเปล่า
อ๋อมันไม่เลี้ยวทุกคนโอ้โหรถเกียร์มาตรงนี้จัด อ๋อ มันต้องเลี้ยวสินี่เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวไหม เอ้า
แทมทาคาชิบันไดไม่เอาขึ้น
<laughs> บันไดไม่เอาขึ้นบันไดเอาขึ้นแล้วก็ไม่ไปอีกทุกคนเดี๋ยว
เคบีการาชเคบี gamer เข้าสู่วันลอยกระทงแล้ว
มันต้องเดินหน้าใช่ไหมเดินหน้าประมาณตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหเทอร์โบของเขา เนี่ยทุกคนมันไม่ไปเลยอ่ะ เอาจัด
เคบีการาชเคบี gamer เครื่อง V8 ต้องมาแล้ว แทมทาคาชิติดพับล็อก 555
อ๋อไม่ได้ติดครับพับล็อกอะตะกี้เนี่ยนะ เฮ้ย ปัด เอา
โอ้ยโอ้ย ทำไมมันง่วงแบบนี้
โอ้โหขับยากมากทุกคน เห็นไหมขับยังยากอ่ะ เอาไปฮะ ขับยากแต่ไปได้เฮ้ย นี่ไงดิฟดิฟดิฟทุกคนดิฟ ดิฟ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  เอาเข้าลงนี่แล้วลงนี่แล้วโอ้ย ไหวไหมล่ะลงไหวไหมล่ะโอ้โห อันนี้มันทางลงใช่ไหมเนี่ย โอ้น
ลงมาในน้ำเลยพี่
โอ้โหลากในน้ำไปเฉยอ่ะ
ลากมันบุกไปลากในน้ำไป
เออลากบนบกไม่เป็นไรนะ อุ้ยลากในน้ำไปเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวลงเลยนะฮะ โอ้โหแน่นอนจริงๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะโอ้ย นี่ ทุกคนเราเกินไปหรือเปล่า เอารถไถลงมาในน้ำ อุ้ย เอาเรื่องนะคันนี้เอาเรื่องอยู่นะฮะ เป็นไงบ้างครับผมวัยรุ่นพันล้านของเรา
เครื่องก็ดังนะพี่
โอ้แต่เสียงมันแบบสุดเลยอะ เสียงแบบเครื่องใหญ่อะ เครื่อง V8 ทุกคน
ใช่ครับ ตอนนี้จะร่วงแล้ว
เครื่อง V ไม่ได้ยินเสียงเคพีเกมเลยนะ
ตอนนี้จะร่วงแล้ว
ฮะ
จะร่วงจะร่วง
จะล่วง
ใช่
อ๋อนอนก่อนได้นอนก่อนได้ไม่มีปัญหา
โอนเดี๋ยวจะร่วงแล้ว
อ๋อคนจะล่วงแล้ว
เดี๋ยวไม่มี ไม่มี แรง
สามารถเปิดไฟได้ทุกคนปึ๊บนี่เป็นไงไฟหรี่นะฮะแล้วก็ไฟสีเขียวเนี่ยโอ้โหเป็นไงทุกคนแล้วเปิดไฟสีเหลืองได้นะเอาไฟสีเขียวออก เปิดไฟสีเหลืองก็ได้นะฮะ ทำไมมันมีสองพัดลมเลยอะตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมีสองพัดลมเลยข้างหน้าทุกคน แล้วหมุนกลับกันด้วยนะรถจริงเป็นแบบนี้หรือเปล่านะลองคอมเมนต์ผม มาหน่อยนะผมไม่มีความรู้จริงๆนะทุกคนตรงนี้ นี่โอ้โห ไฟสวย ไฟท้ายสวยทุกคน น่าเห็นไหมมองไปก็เป็นสีเขียวนะฮะอ๋อเปิดไฟ เอ้า งวงหลุด <laughs>
เอ้า
เดี๋ยวลองขออนุญาตปรับเป็นกลางคืนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองปรับเป็นช่วงสักตีสี่นะฮะตีสี่ตีห้าแล้วกัน ปึ๊บฝนจะตกไหมเนาะ อ๋อยัง เดี๋ยวขอปรับตี ห้า ตีสี่ โอเค เอ้าทำไมปรับไม่ได้หรอ
พี่บอยต้องปรับไอ้
อ๋อต้องปรับตรงนี้เป็น
เวลาให้มัน
ใช่ต้องปรับเป็น1แล้วเราก็สามารถปรับ เป็นตีห้าได้นะฮะทุกคน ตีห้าบ้านเขาเนี่ยเราจะดูหรือเปล่ามืดหรือเปล่าโอ้โหฝนจะตก นี่ไฟที่เขียวทุกคน แล้วมันต้องกดตุ่มไหนบ้าง JP Game
รู้สึกน่าจะเป็นตัวตัวเคมั้งไอ้ตัวเคค้างหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อกด G ค้าง
ตัวเคตัวเค ถ้าไม่ออกก็ตัวเอ็มอะ
เฮ้ยใช่ โอ้โห กดตัว M ค้างไว้ ไฟมาแล้วทุกคน ขอบคุณสำหรับการเข้าใจให้ผมนะครับ นี่
KBGAMERNO02 สวัสดีครับอังเคิลบอย
สวัสดีครับ Uncle
ธีรวัตรสวยจัด
โอ้สวยจัดใช่ครับผมสวยมากเลยนะคันนี้ นี่สวยมาก อ๋อถ้าเปิดกด M ค้างไว้มันจะเกิดการ ไฟหลังมันจะดับด้วยนะฮะ นี่เปิดไฟนะฮะ ตอนที่เราขับอยู่บนรถเกี่ยวนะฮะ ยามค่ำคืนนะฮะโอ้โห ประมาณนี้ ไฟนี่สะท้อนน้ำเลยทุกคน น้ำนี่ใสหน่อง นะฮะ
นี่อยู่ข้างหลังไฟโคตรแสบตา
ฮะ
อยู่ข้างหลังไฟโคตรแสบตาเลยไฟสะท้อน
ไฟรถพี่อะเหรอ
สะท้อนน้ำโคตรแสบตา
โอ้มันสะท้อนน้ำ
แต่เสียงแบบเสียงเครื่องพอแล้วนะ พี่บอยน่าจะใช้รอบเท่าไหร่ดี1,200
ธีรวัตรวิ่งเลยกะว่า ได้ไหมคะ
พี่บอยใช้รอบเท่าไหร่พี่
รอบต่ำ รอบต่ำเลยอ่ะ
โอ้โห
วิ่งไวกว่านี้ได้ไหมครับเป็นนาโล่งครับจริงๆก็สามารถวิ่งไวกว่านี้ได้นะครับผมแต่วันเนี้ย เรามาเกี่ยวนาโล่งนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่ใส่ พี่ถ่ายรูปแป๊บ ดับไฟสวยเลย โอเคนะฮะวันนี้วัยรุ่นพันล้านปะทะกับเจ้าช้างไวไฟ
เดี๋ยวทางไฟจะขึ้นแล้ว
จะขึ้นแล้ว
อ่า
ประมาณนี้นะฮะกดไฟเขียวเลยรอทุกคน
ไปนอนได้แล้วนะ ไม่ต้องพูดละ555
จะนอนล้าฮ่าฮ่าฮ่า ไปละฮ่าฮ่าฮ่าได้ครับ โอกาสหน้าแวะมาเยี่ยม ชมคอมเมนต์กันได้นะครับ โอ้แต่รถคันนี้เป็นงานของใครวาดไม่รู้เนาะเจมเกียร์เนาะ
เออน่าจะเป็นช่างก๊อต
อ๋อ
ช่างก๊อตงานเนี่ย
อ๋อช่างก๊อต
ของช่างก๊อต
วาดได้สุดเลยนะเนี่ย
ไปนอนได้แล้วนะ ไม่ต้องพูดเสียงไม่มี55ธีรวัตรมี6ล้อดั้มไหมคะ
มี6ล้อไหมครับมีครับ
นี่พี่บอยฟังเสียงนี้
คันนี้แบบน้ำสมจริงเด้อ เวลาวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ก็ติพากินพาเที่ยวเสียงยังงง
พี่บอยฟังเสียงไหมพี่
อุ้ย
พี่บอยฟังเสียงไหม
เสียงยังสุดอ่ะ
เอาพี่บอยมาใส่รถผมทำไมผมจะเกี้ยว ไม่พี่บอยต้องฟังเสียงตอนขึ้นตู้ ปุ๊บ
อ่า โอ้เสียงเอาเรื่องจัด
เสียงครับ
เสียงยังโหดขอบคุณครับมีหกล้อไหมครับมีครับผมหกล้อก็มีครับ อุ้ย ไม่ถึงว่าวัยรุ่นพนานก็ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ไหวจริง ขอตัว อยู่ไม่ไหวแล้วจริง
โอ้โห โอ้โหหน้าแหงเลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมไปกันนะครับ เหนื่อยแล้ว โอ้ง่วงเหลือเกิน
โอ้ถือว่าใช้ได้อยู่ทุกคน
เจพีเกมไปนอนก่อนครับ
เจมเกมไปนอนก่อนได้ครับผมได้ครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ โอเคเนาะเจมเกมไปนอนเราก็เดี๋ยว อยากให้ไปนอนหรืออยากให้เล่นต่อคอมเมนต์มาได้นะครับผม นะฮะอยากให้เล่นต่อหรือว่าอยากให้ไปนอน ถ้าเล่นต่อก็เล่นต่อให้ได้ครับ